สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมนาย UNEED และหนังที่ผมจะมาสปอยฟังวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า SEULS ฝ่ามหันตภัยเมืองร้าง เรื่องราวของเด็กวัยรุ่น 5 คน ที่พวกเขานั้นตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าเมืองที่ตัวเองอาศัยอยู่กลับร้างว่างเปล่าไร้ซึ่งผู้คน หรือแม้แต่กระทั่งญาติพี่น้อง พวกเขาทั้ง 5 จึงต้องร่วมมือกัน เพื่อหาสาเหตุให้ได้ว่าทุกคนในเมืองนี้ พวกเขาหายไปไหน โดยมีทุกสิ่งในเมืองเป็นเครื่องมือ ให้พวกเขาได้ใช้อย่างอิสระ และทุกอย่างนี้มันก็เหมือนดูจะง่าย ถ้าไม่มีบางสิ่งที่กำลังจับตาดูพวกเขาอยู่ เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่ไลลา สาววัยรุ่นที่อาศัยอยู่กับพ่อแม่ เธอได้เห็นข่าวจากในทีวี เกี่ยวกับอาชญากรรมฆ่าคนตาย แต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไร ซึ่งตอนนี้น้องชายของไลลา ที่ชื่อว่าไอแซม เขาก็มีอาการป่วยหนัก นอนอาการโคม่าอยู่ที่ห้อง ICU และเธอนั้นสามารถไปเยี่ยมน้องชายที่โรงพยาบาลได้แค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง และด้วยความที่ไลลาเป็นห่วงน้องชายมาก แถมไลลา เธอเป็นคนชอบเรื่องความเร็ว แถมชอบช่วยเหลือคนอื่น และเช้านี้ เธอก็เห็นเพื่อนร่วมชั้นของเธอกำลังแกล้งคนที่อ่อนแอกว่า ตอนแรกไลลาก็ไม่ได้คิดเข้าจะไปยุ่ง แค่ตะโกนคอยห้ามอยู่ห่างๆก็เท่านั้น แต่ทว่าสาวขาโจคนนั้นกลับล้อเกี่ยวกับอาการของน้องชายที่เขากำลังนอนป่วยอยู่ ไลลาจึงเข้ามาจัดการเตะสาวขาโจคนนั้น จนนอนหงายเงิบในที่สุด และหลังจากนั้นไลลาเธอจึงตัดสินใจ เข้าไปเล่นเครื่องเล่นที่สวนสนุกเพื่อคลายเครียด เธอเล่นทุกอย่างอย่างสนุกสนาน และมันก็เหมือนจะเป็นเรื่องปกติทั่วไป แต่ทว่าเช้าวันต่อมา หลังจากไลลาตื่นนอน เธอกลับพบว่าพ่อและแม่ของเธอนั้นหายไป แถมมือถือของเธอนั้นก็ไม่มีสัญญาณทำให้ไม่สามารถติดต่อใครได้ ไลลาจึงตัดสินใจ ปั่นจักรยานออกไปดูรอบๆบ้าน และเธอก็ได้พบว่าบ้านทุกหลังในเมืองแห่งนี้ก็ไม่มีใครอาศัยอยู่เลยสักคน จะมีก็แต่แค่หมาโกลเด้นอยู่ตัวหนึ่งที่มันยืนเห่าเธออยู่ที่หน้าบ้าน แถมตอนนี้ถนนทุกเส้น รถยนต์ก็จอดนิ่งสนิทไร้ซึ่งคนขับ ไลลาจึงตัดสินใจรีบปั่นจักรยานไปหาน้องเธอที่โรงพยาบาล แต่พอมาถึง เธอก็พบว่าน้องชายของเธอที่นอนป่วยอยู่ที่ห้อง ICU นั้น เขาก็หายตัวไปเช่นเดียวกัน ไลลาจึงตัดสินใจออกเดินทาง พร้อมกับตะโกนหาเรียกคนที่ยังอยู่ในเมืองนี้ และเธอก็ได้เห็นเด็กๆอีก2คน ซึ่งเขาก็กำลังเป่าแตรเรียกหาคนอยู่เช่นเดียวกัน ซึ่งเด็กผู้ชายเขาก็มีชื่อว่าเทอร์รี่ ส่วนสาวแว่น เธอก็ชื่อว่าคามิล ไลลาจึงพูดถามกับเด็กๆทั้งสองคน ว่าเธอเจอคนอื่นอีกบ้างไหม แต่เทอร์รี่ก็ตอบกลับไป ว่าเขาเองก็ไม่เจอใครเลยสักคน แถมมือถือก็ใช้ไม่ได้ อินเทอร์เน็ตระบบก็ล่ม ไลลาจึงชวนทั้งเทอร์รี่และคามิลให้ลองไปดูที่สถานีตำรวจเผื่อเจอพวกผู้ใหญ่อยู่ที่นั่นจะได้ช่วยพวกเราได้แต่ทว่าเหมือนตอนนี้มีใครบางคนกำลังจับตาดูพวกเขาทั้ง3คนอยู่จากทางระยะไกลพอพวกเขาทั้ง3เข้าไปที่ด้านในสถานีตำรวจพวกเขาก็ไม่พบเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือผู้ใหญ่เลยแม้แต่สักคนเดียวแต่กลับเจอเด็กหนุ่มผิวสีถูกใส่กุญแจมืออยู่ที่ด้านในชื่อของเขาคือดอจจี้และหลังจากที่ไลลาเธอช่วยไขกุญแจมือปล่อยดอจจี้แล้วแต่ทางด้านดอจจี้ เขากลับไม่สนใจที่จะร่วมหาคนที่ยังมีชีวิตรอดกับพวกเขาทั้ง3แต่ทางด้านดอจจี้กลับขี่มอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่บริเวณแถวนั้นขับหนีหายไปในที่สุดหลังจากนั้นทั้งไลลาคามิลและเทอร์รี่พวกเขาก็ตัดสินใจไปหารถจักรยานพร้อมกับไปเอาปืนจากสถานีตำรวจเอามาไว้ใช้ป้องกันตัวและพอพวกเขาขี่มาเรื่อยๆพวกเขาทั้ง3ก็เห็นแสงไฟจากตึกสูงแห่งหนึ่งซึ่งมันเปิดเขียนขอความช่วยเหลือ SOS เอาไว้ทั้ง3จึงตัดสินใจ เดินเข้าไปที่ด้านในของตึกและพวกเขาก็ได้เจอกับไอวานลูกเจ้าของธนาคารสุดไฮเทคแห่งนี้ซึ่งไอวานเขาก็เป็นลูกคนรวยที่มีนิสัยขี้กลัวเป็นลูกคุณหนูตอนนี้พวกเขาทั้ง4คนก็เริ่มคิดกันไปต่างๆนานาว่านี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันแน่ทำไมจู่ๆคนในเมืองนี้ถึงได้หายไปไหนกันหมดซึ่งคนในเมืองมันก็มีมากกว่า 500,000 คนแต่พอพวกเราตื่นขึ้นมาคนในเมืองนี้กลับหายไปหมดแบบไร้ร่องรอยและหลังจากนั้นไอวานก็พาพวกเขามาดูของสะสมเจ๋งๆของพ่อที่ชั้นใต้ดินซึ่งของสะสมของพ่อไอวานนั้นนั่นก็คือรถเก่าสุดคลาสสิกหลากหลายยี่ห้อ Ford Mustang ปี 1967 เครื่องยนต์ V8 สีแดงสดไลลาเธอถูกใจสิ่งนี้และเธอก็ไม่รอช้ารีบเบิ้ลเครื่องพาทุกคนออกไปตามหาคนที่เหลือทันทีและหลังจากที่พวกเขาขับออกมาตามทางได้อยู่สักพักพวกเขาก็ได้เจอกับหนุ่มผิวสีที่สถานีตำรวจอีกแล้วซึ่งดอจจี้เขาถูกลูกธนูยิงจนมอเตอร์ไซค์ที่เขาขี่มานั้นล้มคว่ำแถมเขาก็ยังนอนหมดสติอยู่ที่ข้างถนนไลลากับทุกคนจึงรีบกันช่วยพาดอจจี้ขึ้นไปที่ข้างในรถพยาบาลที่จอดอยู่บริเวณแถวนั้นแต่พอทุกคนขึ้นมาที่รถในขณะที่ไลลากำลังจะขับรถพยาบาลออกไปมันก็มีใครบางคนยิงลูกธนูเข้ามาใส่รถของพวกเขาไลลาจึงรีบเหยียบแบบไม่คิดชีวิตหนีออกมาจากที่นั่นทันทีและหลังจากนั้นเธอก็ขับพาทุกคนมาที่โรงแรมหรูใจกลางเมืองเพื่อทว่าจะได้พาทุกคนมาหลบที่ด้านในและจะได้สามารถเอาหัวลูกธนูที่อยู่ที่หัวไหล่ของดอจจี้ออกมาได้หลังจากที่ไลลาสามารถเอาหัวลูกศรธนูออกมาได้สำเร็จก็ถึงเวลาที่ทุกคนจะได้พักผ่อนกันแล้วและเนื่องจากสถานที่ที่พวกเขานั้นเข้ามาพักเป็นโรงแรมสุดหรู ที่มีพวกไฮโซคนรวยเท่านั้นที่จะมีปัญญาจ่ายค่าที่พักนี้ได้จึงทำให้พวกเขาทั้ง5คนสามารถใช้ข้าวของทุกอย่างได้อย่างตามใจชอบแต่ทว่าโรงแรมแห่งนี้มันก็ใหญ่และกว้างเกินไปสำหรับพวกเขาทั้ง5คนจึงทำให้คืนนี้ทุกคนก็ตัดสินใจมานอนรวมตัวอยู่ที่ห้องเดียวกันเช้าวันต่อมาในขณะที่ทุกคนกำลังทำอาหารกันอย่างสนุกสนานทางด้านคามิลเธอก็เห็นหนังสือพิมพ์เธอจึงตัดสินใจหยิบมาให้ไลลาดูและข้อความในหนังสือพิมพ์ก็บอกเอาไว้ว่าเกิดเหตุระเบิดที่โรงงานเคมีเมื่อ2สัปดาห์ก่อนหน้านี้หรือนี่มันจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทุกคนในเมืองนี้หายตัวไปและหลังจากที่ทุกคนกินข้าวเสร็จดอจจี้เขาก็อาสาแว้นขี่มอเตอร์ไซค์ MSX ขี่นำหน้ารถของไลลาเพราะพวกเขาทั้งหมดหวังจะขับออกไปดูผู้คนที่ด้านนอกเมืองแต่ทว่ายังไม่ทันออกนอกเมืองพวกเขาก็ได้เจอกับกลุ่มหมอกควันขนาดใหญ่ที่มันปกคลุมอยู่ที่ด้านหน้าซึ่งมันก็มีความร้อนสูงจึงทำให้พวกเขาไม่สามารถหนีออกไปที่นอกเมืองได้และเนื่องจากคามิลเธออยู่ใกล้กับกลุ่มควันนี้มากเกินไปและด้วยความร้อนกับเศษขี้เถ้าจึงทำให้แว่นตาของเธอนั้นแตกและทันใดนั้นเองไลลาจึงตัดสินใจพาทุกคนรีบหนีออกไปจากที่นี่ทันทีแถมตอนนี้เจ้าหมอกมรณะมันก็ยังปกคลุมล้อมรอบพวกเขาเป็นวงกลมแถมมันก็ยังขยับเข้ามาใกล้พวกเขาเรื่อยๆไอวานจึงพูดบอกกับทุกคนว่าเขาหยิบวิทยุสื่อสารมาจากที่โรงพยาบาลและนี่มันอาจจะช่วยให้เราสามารถติดต่อกับคนอื่นได้ทางด้านคามิลก็พูดบอกกับไลลาไปว่าฉันต้องกลับไปที่บ้านเพื่อไปเอาแว่นตาซะก่อนเพราะไม่งั้นฉันก็เหมือนคนตาบอดที่มองอะไรไม่เห็นพอขับมาถึงที่บ้านคามิลไอวานก็พูดบอกกับทุกคนไวไปที่บ้านของคามิลก่อนเลยเดี๋ยวเขาจะนั่งปรับคลื่นความถี่วิทยุรออยู่ที่รถเองแต่ทว่าพอไอวานนั่งอยู่คนเดียวเขาก็เริ่มรู้สึกป๊อตและด้วยความรีบเขาก็ดันเปิดประตูทิ้งไว้แถมขาของไอวานยังไปโดนที่เกียร์เอ็นทำให้รถไหลไปตามทางอีกด้วยและหลังจากที่คามิลเข้ามาที่ข้างในบ้านของเธอหลังจากเธอได้แว่นตาอันใหม่แล้วเธอก็พยายามหาแม่ของเธอแต่ก็ไม่พบแม่ของเธอแต่อย่างใดทุกคนจึงตัดสินใจออกเดินทางกันต่อแต่ทว่าพอกลับมาที่ด้านนอกรถที่จอดอยู่นั้นมันก็ดันหายไปไลลาจึงค่อยๆเดินหาตามทางและในที่สุดเธอก็เจอรถซึ่งมันก็ไหลเข้าไปอยู่ที่อุโมงค์ชั้นใต้ดินและพอเธอเดินเข้ามาที่ด้านในรถเธอก็ได้เจอกับชายลึกลับที่แอบอยู่ด้านหลังรถแถมมันก็ยังเอามีดมาจี้ที่ด้านหลังของเธออีกด้วยไลลาจึงตัดสินใจรีบวิ่งหนีกลับออกมาบอกทุกคนแต่ทว่ามือมีดนั้นมันก็ค่อยๆเดินตามพวกเธอมาแบบช้าๆและด้วยความกลัวบวกความรีบไลลาเธอจึงทำสร้อยข้อมือขาดตกหล่นเอาไว้ ซึ่งมันก็มีชื่อของน้องชายของเธอสลักอยู่และหลังจากนั้นไลลาเธอก็มีไอเดียใหม่ว่าธนาคารของพ่อไอวานเขาต้องมีรถขนเงินหุ้มเกราะอยู่ที่ตึกแน่ๆทุกคนจึงมุ่งหน้ากลับไปที่ธนาคารทันทีเพราะไลลาเธอคิดว่ารถขนเงินกันกระสุนนี้มันน่าจะช่วยชีวิตพวกเราทุกคนจากอาวุธต่างๆและรวมถึงหมอกมรณะได้และหลังจากที่ขับออกมาได้อยู่สักพักจู่ๆก็มีเสียงเรียกดังมาจากวิทยุสื่อสารทุกคนต่างดีใจที่สามารถติดต่อกับผู้คนภายนอกได้แต่เขาก็ยังบอกอีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมารับทุกคนอพยพออกไปจากเมืองนี้เนื่องจากตอนนี้หมอกมันหนามากจึงทำให้เขาไม่สามารถฝ่าเข้าไปรับได้ไลลาจึงพูดตอบกลับไปว่างั้นให้มารับพวกเธอที่โรงแรมหรูใจกลางเมืองและเธอก็แจ้งพิกัดให้กับเขารู้และหลังจากนั้นพวกเธอก็รีบกลับไปที่โรงแรมพร้อมกับฉลองดีใจกันแบบสุดฤทธิ์และหลังจากปาร์ตี้จบจู่ๆไอวานเขาก็ถือปืนเดินเข้ามาบอกกับไลลาว่าเขานั้นเห็นชายลึกลับที่เราเจอมันแอบตามเรามาที่นี่ด้วยและในที่สุดไลลาและมือมีดพวกเขาทั้งคู่ก็ปะหน้ากันอีกครั้งแต่ด้วยความกลัวไลลาทั้งที่เธอนั้นถือปืนอยู่ในมือเธอกลับวิ่งหนีหน้าตั้งเข้ามาหลบที่ด้านในพร้อมกับล็อกกุญแจซ่อนตัวอยู่ในห้องแต่ทว่ามือมีดมันก็ไม่สามารถเปิดเข้ามาได้มันจึงตัดสินใจแทงฝากรอยแผลไว้ที่ประตูแต่พอทางด้านมือมีดมันได้ยินเสียงดอจจี้มันยังรีบวิ่งหลบออกไปจากที่นี่ทันทีแถมตอนนี้หมอกมรณะมันก็ค่อยๆเคลื่อนที่มาจนถึงใกล้ที่พักของพวกเขาแล้วด้วยแถมยังมีโดรนของใครก็ไม่รู้คอยแอบดูความเคลื่อนไหวของพวกเธออีกด้วยเช้าวันต่อมาเนื่องจากพวกเขาสามารถใช้อะไรก็ได้ในเมืองนี้ดอจจี้จึงขี่ดูกติสีแดงขับมุ่งหน้าตรงไปที่โบสถ์แห่งหนึ่งส่วนทางด้านไลลาเธอก็ขับแลมโบกินี่สีดำแอบตามเขามาที่โบสถ์ด้วยและทันใดนั้นจู่ๆพวกเขาทั้งคู่ก็เห็นสัญญาณพลุไฟมันพุ่งขึ้นมาจากทางโรงแรมที่พวกเขาอยู่ทั้งคู่จึงรีบซิ่งกลับมาที่โรงแรมทันทีพอเข้ามาที่ด้านในพวกเขาก็พบว่าคามิลเธอได้ถูกจับตัวไปซะแล้วและพวกเขาทั้งหมดก็ได้เจอกับโดรนบินแถมมันยังพูดบอกอีกว่าถ้าอยากเจอคามิลก็ให้ตามมันมาไลลาจึงขับรถตามมันมาเรื่อยๆจนถึงตึกร้างแห่งหนึ่งแต่พอมันถึงมันก็พูดขู่ว่าให้เข้าไปที่ด้านในแค่คนเดียวเท่านั้นไม่งั้นมันจะฆ่าคามิลทิ้งซะดอจจี้จึงอาสาเข้าไปที่ด้านในเพื่อเข้าไปช่วยคามิลออกมาแต่ทว่าหลังจากที่ดอจจี้เข้าไปไลลาเธอก็เห็นว่ามันเริ่มนานจนผิดสังเกตไลลาเธอก็ไม่รอช้าถือปืนบุกเข้าไปที่ด้านในทันทีและเธอก็ได้พบกับร่างของดอจจี้ที่ถูกแทงด้วยลูกธนูแถมร่างของเขาก็ยังถูกมัดติดไว้ที่กำแพงอีกด้วยและในขณะนั้นเอง มือมีดมันก็บุกเข้ามาจู่โจมไลลาทันทีและในจังหวะที่เธอกำลังจะถูกมันจัดการเทอร์รี่ก็เอาท่อนเหล็กฟาดไปที่มือมีดจนมันสลบไปในที่สุดและหลังจากนั้นทุกคนก็ช่วยกันเอาร่างดอจจี้ไปฝังที่ด้านนอกพร้อมกับจับตัวมือมีดเข้ามาที่โบสถ์เพื่อหวังจะให้เขาบอกข้อมูลว่าทำไมต้องทำร้ายพวกเขาแต่ทางด้านเทอร์รี่พอเห็นชุดที่อยู่ด้านในของมือมีดเขาก็เห็นป้ายที่มีสัญลักษณ์สมาคมเด็กพิเศษที่ป่วยมีอาการทางจิตเนื่องจากแม่ของเทอร์รี่นั้นเธอทำงานอยู่ที่สมาคมนี้เขาจึงรู้ทันทีว่าเด็กพิเศษพวกนี้ไม่น่าจะสามารถบังคับโดรนหรือคิดแผนการอะไรพวกนี้ได้มันต้องมีคนคอยสั่งหรืออยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แน่ๆและทันใดนั้นเองมันก็มีสัญญาณจากวิทยุสื่อสารดังขึ้นแต่ทว่าเสียงชายที่บอกจะมารับพวกเขานั้นกลับเป็นเรื่องโกหกทั้งเพแท้จริงแล้วเสียงของชายปริศนานี้มันก็คือชายที่จับตัวคามิลไปและเขาก็อยู่เบื้องหลังเรื่องวุ่นวายนี้ทั้งหมดไลลาจึงตัดสินใจให้ไอวานพยายามจับหาตำแหน่งจากคลื่นสัญญาณวิทยุและในที่สุดเธอก็รู้ตำแหน่งของชายปริศนาซึ่งสถานที่แห่งนี้มันก็อยู่ที่สวนสนุกที่ไลลาเข้าไปเล่นก่อนที่ทุกคนจะหายไปจากเมืองนี้พอเธอเข้ามาที่ด้านในพวกเธอก็พบว่าคามิลนั้นถูกห้อยขังอยู่ที่ตู้กระจกสี่เหลี่ยมพอชายปริศนาคนนี้เห็นมือมีดเขาก็ตัดสินใจยิงลูกธนูปักเข้าไปที่กลางอกของมือมีดจนเขาตายในที่สุดหลังจากนั้นไลลาจึงตัดสินใจเดินถือปืนเข้ามาพร้อมกับเล็งไปที่ชายปริศนาคนนั้นซึ่งชายคนนี้มันก็คือชายคนเดียวกันกับชายที่เป็นอาชญากรที่ไลลานั้นได้เห็นในข่าวเมื่อตอนต้นเรื่องและชายปริศนาคนนี้ก็พูดบอกกับไลลาว่าเกิดเหตุไฟไหม้ที่งานเทศกาลและมันก็ฆ่าชีวิตคนมากมายเธอยังไม่รู้เรื่องพวกนี้อีกหรอและในจังหวะนั้นเองไลลาเธอเห็นว่าชายคนนี้กำลังเอามือล้วงกระเป๋าเธอจึงตัดสินใจเหนี่ยวไกยิงเขาทันทีและทันใดนั้นเองชายปริศนาก็หยิบเศษกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาจากกระเป๋ากางเกงของเขาพร้อมกับยื่นให้ไลลาดูซึ่งข้อความในประกาศนั้นมันก็บ้ามาก แท้จริงแล้วเหตุไฟไหม้ที่งานเทศกาลที่ชายปริศนาพูดถึงมันก็ได้ฆ่าชีวิตเด็กวัยรุ่นทั้ง6คนนั่นก็คือเทอร์รี่คามิลดอจจี้ไอวาน มือมีด และคนสุดท้ายนั่นก็คือไลลาตัวของเธอเองซึ่งพวกเขาทั้ง6คนก็ตายในเหตุโศกนาฏกรรมในครั้งนี้จึงทำให้ดวงวิญญาณของทุกคนวนเวียนกลับมาพบกันและหลังจากที่ไลลารู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วเธอก็ตัดสินใจมุ่งหน้าไปที่หลุมฝังศพที่เธอนั้นฝังร่างของดอจจี้ไว้และนั่นมันก็เป็นจริงอย่างที่เธอคิดดอจจี้เขายังไม่ตายและไลลาก็ได้เล่าให้กับดอจจี้และทุกคนฟังว่าพวกเราทุกคนนั้นตายแล้วและนั่นมันก็ทำให้พวกเรา ไม่เห็นใครอยู่ที่เมืองนี้ ซึ่งณที่แห่งนี้มันก็คือภพภูมิที่พักของดวงวิญญาณของพวกเรา ก่อนที่ดวงวิญญาณของพวกเราทุกคนจะไปสู่ภพภูมิจริง ไลลาจึงพูดบอกกับทุกคนว่าพวกเราต้องลองฝ่าหมอกมรณะนี้ไป เราถึงจะรู้ว่าทางข้างหน้านี้มันมีอะไรรอพวกเราอยู่กันแน่ ไลลาจึงตัดสินใจขับรถหุ้มเกาะฝ่าหมอกเข้าไป และในที่สุด พวกเธอก็ได้เจอกับสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งสถานที่นี้มันก็เป็นสถานที่ที่เงียบสงบ และมันก็มีเด็กๆแบบพวกเธอ อยู่เป็นจำนวนมาก แต่ทว่าสถานที่แห่งนี้กลับมีชายปริศนา ซึ่งเขาเป็นยมทูตที่เขานั้นมีหน้าที่คอยดูแลวิญญาณ เพื่อพาไปสู่กระบวนการหลังความตาย เขายืนและจ้องมองลงมาที่พวกเธอ และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb ไป 5.1 คะแนน ถ้าเพื่อนๆชอบหนังแนวนี้และอยากให้แอดทำหนังเรื่องไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาแนะนำได้ ถ้าการสปอยมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นข้อมูลใดไป ก็ต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการสปอยหนังของผม ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ